ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมคงจะเห็นผ่านโซเชียลนี่พูดแล้วผมขนลุกเลย
ค่ะ
มันเป็นพิธีอะไรบางอย่างนะก่อนหน้านี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมกัน มีภาพปรากฏผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยฮะ
อุ๊ย
โตโน่ภาคินเฮ้ย
ค่ะ
เนี่ยเหมือนตอนแรกอะด้วยความสัตย์จริงเลยคิดว่าถ่ายละคร
แล้วแสงนะ
แสงเหมือนละคร
ใช่ เหมือน เหมือนกองถ่ายหนังอะ ดูสิ แต่ไม่ใช่นะคุณผู้ชม
คือ นี่ฮะโตโน่เขานอนพนมมือเมื่อกี้ภาพนี้นะมีสายสิญจน์
ค่ะ
แล้วก็แช่อยู่ในน้ำนี่ภาพนี้นะไอ้ไอ้ไอ้ที่ทับตัวโตโน่อยู่เนี่ยเป็นรากสมุนไพรหรือเป็นพืชอะไรทำนองเนี่ยนะพี่หนุ่มคงกระพันเป็นคนโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เขียนข้อความระบุบอกยินดีกับน้องชายโตโน่ที่ได้เข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดยาวนานนับพันปีต้นไม้ที่ทับตัวโตโน่อยู่คือว่านยากว่าสองร้อยชนิดเป็นการนอนแช่ว่านฮะ
ค่ะ
ในพิธีศักดิ์สิทธิ์กินเหนียวกินมันตามขั้นตอนโบราณทุกอย่างพิธีนี้ถูกนำกลับมาทำครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่วัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือวัดในเตาจังหวัดตรังสาธุโอ้โห
สาธุค่ะ เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์จริงๆ พิธีโบราณโบราณนะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนภาพที่ฝั่งโตโน่ลงเนี่ย ก็จะไม่ได้เห็นพิธีมากขนาดนี้ค่ะเจ้าตัวก็ลงเหมือนกันและเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะ
อืม
บอกว่า
นี่
กระผมขออาศัยเรียนหนังสือที่วัดในเตานะครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ประสูติที่เมตตาครับ ศึกษาสืบสานรักษาไว้ไม่ให้หายไป อันนี้คือฝั่งโตโน่ที่ลงนะ
นี่จริงๆเนี่ยดูภาพเหมือนเหมือนเหมือนเป็นฉากจริงๆนะ
จริงเหมือนภาพแบบถ่ายหนังอะไรสักอย่างอ่ะ
ตั้งใจถ่ายตอนแรกแล้วก็นึกว่าเอ๊ะเป็นงานใหม่เป็นหนังแนวแบบว่าลึกลับหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือเหมือนฝากตัวเป็นศิษย์ที่วัดนี้เพื่อทำพิธีเนี่ยเขาบอกว่าเงื่อนไขที่ทำพิธีนี้จะต้องอะไรนะห้ามผิดศีลบางข้อหนึ่งสองสามสี่อะไรกันก็ว่าไป
ค่ะ ศีลข้อหลักๆเลยก็คือกาเม
กาเม
กาเมสุมิจฉาจารา นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะ จริงๆ ถ้าไม่ทำผิดเนี่ย กฎข้อนี้มันก็ทำให้ชีวิตดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าโตโน่เองเขาก็มีคู่ชีวิตแล้วด้วยไง
อืม ใช่ทีนี้เราก็อยากรู้ว่าสิว่าเอ๊ะพิธีนี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ยังไงแล้วพอไปเข้าพิธีนี้เนี่ยที่จังหวัดตรังนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
หลังจากทำพิธีแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวโตโน่บ้างสดสดร้อนๆเมื่อตะกี้นี่เลยนะ
ค่ะ
ทีมข่าวตกมันบันเทิงเนี่ยก็ไปเจอโตโน่เนี่ยฮะก็เลยถามเจ้าตัวบอกเอ๊ะตัดสินใจอย่างไรนะโตโน่ไปทำพิธีศักดิ์สิทธิ์กินเหนียวกินมันเนี่ยนะตามโบราณเนี่ยเขาเรียกพิธีแช่ว่านในครั้งนี้เขาบอกเป็นการเสริมคุณเสริมบารมีหรือว่าหวังเรื่องใดเป็นพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
โตโน่บอกว่าอยากศึกษา โปรเจกต์ใหม่เป็นตัวละครเสือดำ
อ๋อ
เอากำลังจะมีละครนะเป็นตัวเสือดำ
ค่ะ
ก็เลยไปหาครูบาอาจารย์เข้าไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งที่นับถือทางปักใต้ เรื่องแบบนี้ก็บอกคนไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ไม่ได้ห้ามเพราะมันคือความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งอธิบายเพิ่มเติมหน่อย บางคนอาจจะสนใจแล้วก็อยากทราบนะคะ การทำคืออะไร การแช่ว่านเนี่ยนะคะ จะมีว่านหลายชนิดมากๆคุณผู้ชม
อืม
มันคือไสยเวทค่ะ ไม่ใช่คุณไสยนะ บางคนมอง อุ้ยเหมือนการทำคุณไสยเลย ไม่ใช่นะคะ
อืม
ซึ่งโตโน่เองก็บอกก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ แต่ว่าทางโตโน่เนี่ยศึกษามานานละ รูปที่เห็นคือหนามจริงนะ มันจะมีพืชที่ทับอยู่จะเป็นหนามจริง
อืม
มีน้ำร้อนน้ำเย็นที่ต้องลงไปแช่ แช่ทั้งหมดไม่ใช่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชม เก้า ครั้งด้วยกัน ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมง เท่ากับทำทั้งหมดเก้า
โอ้โห
ชั่วโมงอะสิ
เก้าชั่วโมงไม่รู้จังหวะไอ้น้ำ
น้ำร้อนน้ำเย็นอะ
แรก น้ำร้อนน้ำเย็นแล้วมันจะเว้นวรรคไปนานแค่ไหน
ค่ะ
ไม่งั้นมันมันเก้าชั่วโมงเนี่ยกินข้าวกินปลาตอนไหนก่อน
ไม่รู้เบรกยังไงเนาะเขาบอกว่าเป็นการทำแบบนี้นะคะ
เออ
เพราะว่าอยากสืบสานประเพณีทางภาคใต้ค่ะ เพราะว่ากลัวจะสูญหาย ทำแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น เพราะว่าตอนทำต้องมีสมาธินะ แล้วก็ตั้งจิตให้สงบ แต่ไม่ขอลงรายละเอียดนะว่าทำแล้วดีขึ้นยังไงบ้าง
คือของแบบนี้อันนี้อันนี้เราเข้าใจนะเรื่องพิธีหรือเรื่องหรือเรื่องพุทธคุณเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยนะ บางทีมันมันไม่เจอกับตัวเองพูดไปแล้ว เข้าใจว่าเดี๋ยวคนจะมาวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ใช่ไหม หนูชอบใช้คำนี้ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอยู่กับศรัทธา ใครศรัทธาก็จะเห็นพลังมากหน่อย
เออ
แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รู้สึก อันนี้ก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เพราะฉะนั้นไม่ลงรายละเอียดว่าเอ๊ะชีวิตดีขึ้นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากเตือนให้ทุกคนระวัง อย่าหลงเชื่อ ไม่ได้อย่าหลงเชื่อว่าไม่ให้ไปทำวัดนี้นะอย่าหลงเชื่อเดี๋ยวพอเห็นพิธีนี้เดี๋ยว
อืม
อ้าวทีนี้พอดูข่าวแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวพิธีเจ้าพิธีผุดขึ้นมา
เดี๋ยวมีหลายจังหวัดขึ้นมา
หลายสำนักผุดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไปทำพิธีอาบน้ำว่านอะไรกันขึ้นมาอีก
เดี๋ยวก็ไปผิดไปเอาผู้ชายไปลงไปแช่ว่านชักมดลูกเลยแย่เลย
ไม่อันนั้นมันคนละลักษณะกัน
ร้านนั้นรักษาโรค
อันนั้นรักษาโรคปรากฏเดี๋ยวไปเจอหลอกเจอหลอกงงหลอกเงินโตโน่ก็กลัวกลัวแบบนี้เนี่ยนะทีนี้ส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวณิชาณัฐณิชาเนี่ยเดือนก่อนโตโน่เพิ่งพาทั้งสองครอบครัวเนี่ยนะไปเที่ยวพักผ่อนที่มันดีฟนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห ปรากฏภาพหวานนี่นะเอาตั้งแต่ เนี่ยถ่ายกันเป็นรูปเป็นหมู่คณะเนี่ยเดินทางระหว่างเดินทาง
เนี่ย เอาตั้งแต่ภาพเนี้ย คนก็เอามาแซวแล้ว บ้านนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าลูกสะใภ้กับแม่ผัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่น่าจะมี
จับมือกัน
เนี่ยทะเลมันดีฟเขาบอกว่าหวานเลยนะหายเค็มเลยนะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนดราม่าหลังณิชาไปเป็นตัวแทนมันมีเรื่องดราม่ามันก็ไม่ควรจะดราม่าหรือเปล่าไปเดินแบบที่ปารีสแฟชั่นวีคนะครับ ทีนี้ชุดที่ณิชาใส่เนี่ยเป็น bodysuit นะ ถุงน่องสีดำก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ ชุดมันแปลก อายไหม
อืม ดูซิไปพูดถึงณิชาอย่างนี้โตโน่ก็เลยบอกว่าทุกวันนี้ยังมีคนคอมเมนต์ไม่ดีอะไรแบบนี้อีกเหรอส่วนตนเนี่ยมองว่าเป็นแฟชั่นนะคะ
เออ
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ ส่วนตัวณิชาเนี่ยเขาบอกว่าตัวผมมามองเขาใส่ชุดอะไรก็สวยหมดนั่นแหละ
อืม นั่นน่ะสิ
เออเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์โตโน่มาชอบ ไปดูลักษณะการเว้นจังหวะของโตโน่เวลาสัมภาษณ์กัน
จริง จะมีนิ่งๆมีนิ่งๆ
ยังเหมือนเดิมไหม ใช่ใช่ใช่เม้มปากนิดนึงไหนดูซิ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องสร้างตัวละคร จะต้องถ่ายหนังช่วงเดือนพฤศจิ แล้วคราวนี้ตัวละครตัวนี้เป็นเป็นตัวละครที่อยู่ในยุคยุคเก่า มันมาจากการที่เราอยากจะศึกษาคนยุคนั้นให้ได้มากที่สุดครับ แต่ว่าพอพอไปเจอกับพระอาจารย์ไปเจอพิธีแล้วนะเราเรารู้แล้วว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์แต่ละคนที่มาทำพิธีให้เนี่ยเราจะไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วในชีวิตนะครับ ท่านแต่ละคนเป็นตัวจริง แล้วพิธีแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ทำตามโบราณทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมันคงไม่ใช่แค่ในเรื่องของการสร้างตัวละครแล้วล่ะ แต่มันคงเป็นเรื่องของการที่เรารับรู้ถึงความตั้งใจดีของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามารวมกันเพื่อทำพิธีให้เรา รอให้ทางหนังทางทีมงานเป็นคนพูดดีกว่าครับ แต่ว่าผมทำการบ้านในตัวละครของผม เราประสบความสำเร็จมากจากขุนพันสามนะครับ เสือดำเราเราได้รางวัลเราคนดูชอบครับ ดังนั้นผมคิดว่าผมเลยอยากทั้งอยากขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะศึกษาจริงๆ เพราะว่าผมคิดว่าวันหนึ่งมันต้องหายไปแน่ๆเลยครับ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะครับ อย่าไปโดนหลอก ไม่ใช่ว่าไปทำมั่วๆซั่วๆติดเชื้อติดอะไรมานะครับ มันมีนะฮะ กลายเป็นโรคผิวหนัง กลายมาเป็นโรคอะไรเงี้ย เราต้องดูให้ให้ดี ต้องศึกษาให้ดีก่อน
ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องทำพิธีแช่ว่านไง
ชอบ ใช่
เออ ก็มีทั้งไม่ได้ไม่ได้เคลมว่าดีอย่างไร
ค่ะ
เน้นเตือนสติมากกว่า ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและของพันเนี้ย เวลาไปทำเขาไม่มาบอกกันหรอก สักเท่าไหร่ว่าหุยดีนะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อะจริง ของจริงจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ขนาดลงรูปฝั่งโตโน่เขายังไม่ค่อยลงรูปให้เห็นพิธีตอนทำเลย
โตโน่เนี่ยเขาลงรูปอยู่หน้าเหมือนพระประธานในวิหารหรือในโบสถ์ประมาณนั้นนะแค่นั้นเองนะพี่หนุ่มคงพันธ์จะลงรูปขั้นตอนค่อนข้างละเอียดนิดนึง
ค่ะ ใช่ พี่หนุ่มก็สายลึกทางด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่นะ
นะคะ